อยากแต่งรถอยากแต่งลายอยากแต่งแบบนี้เข้าตรงไหนครับพี่ผมพาไปดูครับ
อยากเติมเกมต้องร้าน Junebiko Shop รับเติมเกมมือถือทุกเกมถูกกว่าเติมเอง เติมเร็ว บริการดี รีวิวแน่น ไม่โกง ไม่โยน ไม่คามุยแน่นอน เพราะจดทะเบียนเป็นบริษัทเชื่อถือได้ 100%ทักมาเลยที่ Facebook Junebiko Shop หรือ add ไลน์จูนบิโก
ก็การที่เราจะเข้ามาหน้านี้นะครับเดี๋ยวผมจะพาเริ่มเข้าตั้งแต่แรกเลยนะครับก็ให้ทุกคนนะครับมองไปที่ซ้ายล่างนะครับมันจะมีคำว่ารถนะครับตรงคำว่ารถเนี่ยนะครับแล้วเราก็เลือกคันที่เราจะไปแต่งนะครับ ผมจะแต่ง GTR ให้ดูนะในคลิปนี้จะเป็นการโชว์วิธีแต่งนะครับโอเคตัวนี้นะครับมันก็จะมีประมาณนี้มันจะมีสีรถนะครับมีล้อแม็กมีอะไรอย่างเงี้ยแต่มันลงรายละเอียดลึกไม่ได้นะครับไอ้ควันกับท่อยังไม่มานะใครที่สงสัยมีคนมาถามว่า2อันนี้มายังไม่มานะครับเกมยังไม่เอาเข้ามา ตัว2อันนี้ก็พวกเนี้ยแล้วแต่จะใส่นะครับแต่เราไม่มีเงินเราก็ไม่ต้องใส่เนาะโอเคไปทีนี้มันมีแค่นี้อยากแต่งละเอียดทำยังไงนะครับก็ไปที่นี่ครับด้านล่างซ้ายเลยมันมีคำว่าแต่งเพิ่มเติมนะครับตรงนี้นะครับตรงสีเงินนะครับกดเข้ามานะฮะจะขึ้นหน้าต่างแบบนี้นะครับเหมือนต้นคลิปที่ผมทำเลยนี่ฮะเดี๋ยวเราไปดูกันอันดับแรกเลยนะครับตรงคำว่าตัวถังนะครับตรงตัวถังนี้นะครับก็จะเป็นชุดแต่งที่เรามีอยู่แล้วนะครับหรือว่าเราต้องซื้อนะอันนี้ผมเติม ตัวอันนี้เกมไปนะครับมันก็จะได้ชุดแต่งนี้มานะครับเติมสะสมไปเนาะโอเคนะครับก็ถ้าจะใช้ก็กดคำว่าใช้งานนะครับหรือบางคันที่มีมันก็จะใช้เพชรในเกมซื้อได้เลยนะครับ โอเคประมาณนี้ต่อมานะครับตัวชิ้นส่วนนะครับมันจะแต่งได้ทุก part เลยนะครับทั้งท่อไอเสียนะครับสปอยเลอร์ต่างๆนะครับเนี่ยท่อก็แล้วแต่เราชอบนะ มีหมดเลยนะครับแล้วแต่เราชอบบางอันก็ใช้เพชรบางอันก็ใช้เงินนะครับนี่ฮะโอเคต่อไปนะครับ มันก็จะเป็นอันนี้ครับตัว diffuser นะครับมีทั้งหน้าทั้งหลังเลยนะครับ diffuser ก็สามารถเลือกได้ตามชอบได้เลยนะครับ แต่ว่ามันก็จะเสียเพชรนะอันไหนที่ไม่จำเป็นก็ไม่ต้องแต่งนะครับสำหรับสายดองนะฮะเปลืองนะครับก็เก็บเพชรไว้หมุนดีกว่านะครับนี่ฮะ ก็แล้วแต่ชอบนะครับของแต่งพวกนี้มีทั้งหน้าทั้งหลังเลยนะครับลิ้นหน้านะครับนี่ฮะ ด้านล่างนะครับ ก็จะเน้นสวยเฉยครับคือของแต่งพวกนี้ไม่มีผลอะไรเลยครับเน้นสวยอย่างเดียวเลยครับไม่สามารถทำให้รถดิฟดีขึ้นหรืออะไรอย่างเงี้ยไม่เกี่ยวก่อถนนไหมก็ไม่เกี่ยวครับแต่ว่าข้อเสียของแต่งพวกนี้คือทุกอย่างที่แต่งอยู่ตรงนี้นะตัวนี้เป็นของแต่งภายนอกนะครับแต่ข้อเสียก็คือเวลาเจอด่านที่มันมีเนินกระโดดนะครับถ้าเราทำรถต่ำเกินไปเดี๋ยวผมจะอธิบายตรงโช้คเองนะฮะ ถ้าทำรถต่ำเกินไปอาจจะขูดได้นะครับ ตัวนี้ก็เป็น part สีครับ part สีก็มีหลายอย่างครับมีทั้งสีโลหะสีต่างๆอันนี้ก็ใช้เงินซื้อเหมือนกันนะครับ บางอันก็แพงก็จะใช้เป็นเพชรเลยนะครับบางอันก็เพชรเติมนะครับ อันนี้ก็เพชรฟ้านะครับก็ว่ากันไปก็แล้วแต่เราอยากจะแต่งนะครับคาร์บอนไฟเบอร์ก็มีนะครับเนี่ยเกมนี้มีหลาย part อยู่นะครับมีหลายสีอยู่ แต่เหมือนสีเราจะปรับเองไม่ได้นะ มันก็ตามที่เกมเขาทำมานะครับ ประมาณนี้ครับ อ่ะ โอเคพอจบเรื่องสีแล้วนะครับทีนี้มาดูกันว่ามันจะมีชุดแต่งที่มันเป็นแบบเลือกได้เฉพาะจุดครับอยากเปลี่ยนสีกระจกสีฟิล์มนะครับสีกระจกมองข้างสีฝากระโปรงสีนั่นสีนี่สีไฟหน้าอะไรเงี้ยมันเปลี่ยนได้หมดเลยครับเห็นไหมเนี่ยเปลี่ยนไฟหน้าได้ด้วยนะครับอ่ะโอเคประมาณนี้ครับสำหรับการเปลี่ยนสีครับ decal คือตัวนี้ครับ decal ก็คือเส้นนะครับถ้าเส้นตัวนี้คือหมายถึงว่าลายรถนั่นเองนะครับเราจะปรับแต่งได้เองครับถ้าเราแบบไม่อยากสร้างเองก็มีวิธีนะแต่นี่คือแบบสำหรับสายสร้างเองนะครับเนี่ยกดพลิกมันพลิกได้นะครับ กดเปลี่ยนสีได้นะครับแล้วก็กดคำว่าสะท้อนเนี่ยได้นะครับเนี่ยมันก็จะพลิกไปอีกด้านหนึ่งนะครับก็คือเราทำด้านนี้เสร็จแล้วมันจะพลิกมาอีกด้านหนึ่งได้นะครับหมายถึงว่ามันจะมี2ฝั่งนั่นเองนะครับแบบนี้เลยนะครับอ่ะคือเสร็จแล้วก็กดกาออกไปนะครับโอเคทีนี้นะครับไปที่ของตกแต่งเฉพาะตัวนะครับ ก็คือจะมีพวกชุดแต่งนะครับใต้ท้อง ไฟใต้ท้องเงี้ยนะครับก็ปรับได้ตามที่เราชอบนะครับ มีหมดเลยนะครับมีสีอะไรให้เปลี่ยนได้ด้วยนะครับมีความเร็วให้เปลี่ยนด้วยนะครับ อ่ะสำหรับไฟใต้ท้องก็ประมาณนี้นะครับเนี่ยเปลี่ยนสีได้เนาะ ครับ ต่อมานะครับก็จะเป็นชุดของแต่งเป็นด้านบนครับจะมีพวกหวอตำรวจมีนั่นมีนี่มีมงกุฎมีอะไรมีสเก็ตมีหมดเลยครับ ต่อมานะครับของตกแต่งด้านท้ายครับก็พวก GoPro พวกหูดึงนะครับหรือว่าต่างๆนะครับหูลากตรงกระต่ายอะไรมีหมดครับแต่ว่าตัวนี้ใช้เงินไป อย่างอื่นนะครับไม่คุ้มเท่าไหร่แล้วแต่ชอบนะอันนี้ก็จะเป็นขอบยางนะครับขอบยางก็จะเป็นสีต่างๆนะครับที่เราชอบ แต่ว่ามันเปลี่ยนสีได้นะมันกดเปลี่ยนสีได้นะครับอันนี้ผมแค่มาเข้าดูเฉยๆนะฮะแล้วก็ควันนะครับกับเปลวไฟยังไม่มานะครับยังไม่มาโอเคตัวถังนะครับมาดูกันที่ช่วงล่างกันที่ผมบอกว่ามันมีผลไหมนะครับตัวนี้นะครับ มันไม่มีผลต่อการดิฟการเลี้ยวอะไรแต่ว่าผลของมันก็คือ เวลารถมันกระโดดเนินหรือว่าเจอด่านที่มันมีเนินนะครับรถใต้ท้องเราอาจจะแบบขูดได้นะครับทำให้มันแบบว่ามีสะเก็ดไฟออกมานะครับแล้วรถอาจจะเสียจังหวะนิดนึงนะครับก็ต้องคุมดีๆเนาะสำหรับใครที่ชอบแบบทรงสวยนะครับอยากได้สวยอ่ะก็ต้องทำใจหน่อยนะรถอาจจะขูดนิดนึงนะครับเวลาเจอด่านที่มีด่านกระโดดถามว่าสวยไหมก็สวยนะครับ แต่ว่ามันช่วยในเรื่องการดิฟไหมไม่เกี่ยวครับ จากที่ผมลองมานะมันไม่เกี่ยวนะครับ นี่ในความเห็นผมนะ นะครับก็แต่งเสร็จแล้วก็กดใช้งานอะไรไปเนาะมาดูที่ล้อนะครับก็จะเป็นยางกับแม็กนะครับมาดูกันที่แม็กก่อนนะครับเนี่ยแม็กนะครับสามารถเลือกได้นะครับสามารถเปลี่ยนสีได้นะครับกดคำว่าสีแต่ว่าก็จะเสียเงินนะครับ เนี่ยกดตรงคำว่าสีเนี่ยมันก็จะเสียแบบเสียเพชรนะฮะ ก็ว่ากันไปว่าเสียอะไรนะครับต่อมานะครับ นี่ครับ ขยายได้นะครับล้อแม็กความกว้างความลึกความหนาความบางอะไรปรับได้หมดเลยครับ จะให้ยื่นเท่าไหร่จะให้ออกมาเท่าไหร่ก็ได้หมดเลยนะครับทั้งล้อหน้าล้อหลังเนี่ยนะครับเห็นไหมยื่นได้นะครับแบบนี้นะครับ ก็คือเวลาแต่งทุกครั้งอย่าลืมกดคำว่าใช้งานนะครับถ้าแต่งเสร็จแล้วนะถ้าจะเอาจริงๆก็กดใช้งานมันก็จะจ่ายอัตโนมัตินะฮะแล้วก็พวกนี้ก็ เป็นของที่เราเคยทำเอาไว้นะครับ แต่ยังไม่เผยแพร่ แต่นี่คือเผยแพร่ไปแล้วนะครับ แล้วก็อันนี้คือซื้อแล้ว อันนี้คือผมยังไม่กดซื้อสักอันนะมันก็เลยไม่ขึ้นเนาะโอเคนะครับอ่ะต่อมานะครับใครอยากจะแต่งเป็นลายเหมือนต้นคลิปเลยก็ไปที่สตูดิโอตรงนี้นะครับกดคำว่าสตูดิโอแล้วมันก็จะมีให้เราเลือกนะครับ หลายลายมากนะครับ แบบนี้เลยครับ อยากได้ลายไหนก็จัดไปเลยนะครับ Top Secret ก็มี Red Bull ก็มีนะครับ ก็มีหมดเลยนะครับ เนี่ยเห็นไหมมี Top Secret ที่เขาทำไว้นะครับ แบบนี้นะครับโอเค ประมาณนี้นะครับ ถ้าอยากได้ก็กดซื้อไป บางคันบอกฟรีแต่เราต้องมีของทั้งหมดนะเนี่ยกดคำว่าซื้อใช่ไหมแต่เราต้องมีของตามเขาทั้งหมดนะครับ มันถึงจะเรียกว่าฟรีเนาะ อันนี้บางอันที่เรายังไม่ซื้อมันก็ยังไม่มีเหมือนเขานะครับ อันนี้เราก็ต้องซื้อไว้นะครับ มันก็ถึงจะเรียกว่าเป็นฟรีนั่นเอง คือของที่เคยซื้อไปแล้วมันจะอยู่ในคลังของเรานะครับ ประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปสอนแต่งลายนะครับ หรือว่าสอนใช้พวกอุปกรณ์ตกแต่งภายนอก ถ้าชอบอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตามให้ด้วยนะครับ